นี่ มะเดื่อฝรั่ง สายพันธุ์อิรักกี้นะจ๊ะ มีเสียงเหมียวเหมียวมาเหมียวมา นี่ โอ้ ของน้องเอช่องเก้าทีละเก้าเกษตรอินทรีย์ให้มา แหมเดี๋ยวถ่ายเอาขึ้นปกคลิปให้หมดเลย เอาขึ้นปกคลิปทุกช่อง กินอร่อยมากเลยนะ เราว่าจะขยายก็ยังไม่ได้ขยาย เดี๋ยวต้องขยาย โอ้ยดูสิเนี่ย เราโดนขโมยกินไปเยอะแล้วเพราะเราไม่ได้ คือไม่ได้ห่อไง แต่เขาลูกไม่โต เนี่ยลูกไม่ค่อยโตเท่าไหร่ เนี่ยลูกเขาเล็กอ่ะทำไมของคนอื่นเขาใหญ่ใหญ่ ฮะ เห็นเห็นคนเขาตัดกิ่งปักชำมาติดง่ายแท้ เดี๋ยว จะเอายอดไปเสียบกับ มะเดื่ออุทุมพร ขอขอถ่ายขอถ่ายเก็บไว้หน่อยนะจ๊ะ ซูมสิซูมซูม ซูมให้หน่อย ซูม เมื่อไหร่จะมี โทรศัพท์ที่แบบ กด เออแบบนี้แบบนี้ ต้องให้บ่นใช่ไหม เนี่ยกดแบบนี้แล้วก็ จี้ไปตรงไหนก็ซูมตรงนั้นซูมแบบชัดๆเลยอะไรเงี้ย ฮะ เอออุ้ยดูดีรูปนี้ เอ้า <laughs> มัวแก ไม่เป็นไรพามาดูมะเดื่อฝรั่งสายพันธุ์อิรักกี้ใยอาหารสูงเนี่ย เพราะฉะนั้น กินมะเดื่อฝรั่งแต่ความหวานของเขา ก็พอสมควรอยู่นะบางสายพันธุ์ คนเป็นเบาหวานก็ต้องระวังหน่อย พามาดูแค่นี้แหละฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักทุกช่องที่เข้ามาที่ช่องเราด้วยนะจ๊ะทุกๆคนทุกช่องให้ความรู้ให้ความรู้ใหม่ๆของเราเยอะมากมายเลย อุ้ยสวย <laughs> สวยจริงๆ ฟ้าจวนคม ลมพัดช่ำอุรา มวลนกกาบินกลับ รัง เห็นใบไม้ปลิว ปลิวไปทุกทาง สุด อ้างว้างวิญญา หนาวแรงลม ห่มผ้ายังหายแต่ หนาวใจ ร้องผิดหรือเปล่าร้องผิด <laughs> ไปดีกว่า พามาดูเฉยๆแค่นี้นะ